ครับ
ยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้าน
ด้านหลังของเรา
มาก็เอื้อยใหญ่
จ้า
จ๊ะเอ๋
เพื่อน
เอ
มาก็เอื้อยใหญ่เพื่อนนะ
ค่ะ
เออ
มามาด้วยกันนะคะ
เออ
ครับผม
วันนี้นะคะ เรารับภารกิจอะไรลุงพันธุ์
ฮะ
ภารกิจอะไรวันนี้
มาปวดเอวด้านเอวก่อน
โอ้โห
ภารกิจ คือเกี่ยวกับถ้าขาดเราเนี่ยโอ้ย
ไม่ได้
หายห่วง เออ
แต่ถ้าขาดลุงพันธุ์ที่นี่อะว้าวุ่น
ฮะ
วาวุ่น
ว้าวุ่น
บอกว่ากำลังจะบอกว่า ถ้าขาดอันผู้ทำกับข้าวนี่นะ
เออ
เออ ขาดพลังงานนี่
อ๋อ ถ้าขาดสองสวนี่คือ
เออสองสวนี่
สองสวนี่ไม่ได้อ่า
เอ อ ครับผม
นี่ค่ะมา
ใช่
ขาดเราขาดลุงพันธุ์นี่มันไม่มีปัญหาอย่างดอก
ร้านแก๊สนี่นะคะ
แต่ว่าคนทำกับข้าวคนนึ่งข้าวนึ่งหยังนี่
อ่า อ่า
นี่แก๊สนี่นะนี่เติมแก๊สพลังงานธรรมชาติ
อ่าใช่ เราก็รับหมายมาจากป้าสวนผักนะคะ
อืม
บอกว่าให้ลุงพันธุ์พามา
ครับผม
เติมเติมแก๊สที่ครัวสมพรป่า เพราะว่าเราจะทำโรงทานวันที่ห้านะทำโรงทานลุงอ่านถ้าถ้าทุกว่าไม่เป็นเสียนี่เลิกเหรอคะ
สบายสบายเด้อเด้อบ่ฟ้าวเด้อโอ้ประเด็นขากในล่างทางก่อนไหนชีเอ้ย
ฮะ
ล่างทางก่อนไหน
ขอถ่ายคลิปให้ด้วยค่ะ
ได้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 ซื้อซื้อปั๊มอีเลยบ่นี่นะฮะพร้อมกันครับแล้วก็
เออ เออ
ลุงพันธุ์ให้ป้านอกเด้อครับ
จ้า
ว่านี่นะคะสีถังแก๊สเยอะมากเลยนะคะสี
หนึ่งสองไทย
ไก่เด้อจ้าเมื่อสีใกล้ๆ
ไป
เออไปไปเพื่อนเดินทางเลยนะครับ
อ่า
เดี๋ยวใกล้แก๊ส
เดี๋ยวใกล้แก๊ส
เออไปไปไป
เออ
ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ
นี่มองไปอะกองมันเนินเทินทึก
ครับที่เฮาเห็นนั่นคือถังแก๊สนะพี่น้องอ๋อตัวพี่น้อง
เออ เออเดี๋ยวสุดยอดเลย
คุณน่ะ ฝาตู้คอนเทนเนอร์นะครับพี่น้องนะครับ
อืม เนาะ
ก็มาเติมแก๊สครับพี่น้องเติมแก๊สพื้นที่เดียวใกล้เลย
อืม นี่นะคะเป็นถังแก๊ส เป็นถังแก๊สใหม่ ๆ เลยนะคะ ที่ที่นี่เขาก็จะขายแก๊สด้วย
ขายถังแก๊สด้วย
ขายถังแก๊สด้วย ขายเตาหม้อด้วยอ่านี่นะคะ
ครับผมครับ
ว้าว
ครับ
อันนี้บรรยากาศสวยมาก
เป็นโรงทาน
โอ้โหลุงพันธุ์เห็นต้นมะกอกยักษ์ไหมนู่นน่ะ
ทำโรงทานอยู่บ้านอย่างไร
บ้านอ่าจำปาดง
จำปาดงที่วัด
ศรีสำราญ
บ้าน บ้านวัดศรีสำราญ
อืมวัดศรีสำราญที่
ครับ ทาน
แต่วันที่ห้า
เราเคยไปทำกันทุกปีนั่นแหละ
อ๋อ
เราเป็นพลัง
ครับผม
อืม
แต่ FC เป็นปัจจัย ร่วมสมทบกับ
ครับ
อืม
พวกเราก็ได
ร่วมด้วยช่วย
อืม
้
กันเนาะสมทบ
ใช่ร่วมด้วยช่วย
ใช่
นะครับ
กัน
เราก็เป็นบุญเป็นทานด้วยกัน
พี่น้องที่มีความประสงค์ที่จะ
อืม
เอ่อทำโรงทานนะฮะเป็นโรงทานก๋วยเตี๋ยว ครับพี่น้องครับขอติดต่อได้ทาง
อือฮึ นะคะ แถว อ่า อ่า นี่เขาเรียกต้นฉำฉานะคะ
ติดต่อได้กับใครนี่ครับ
สิเนาะ ต้นฉำฉา
สมมติว่าผมมีความประสงค์อ่าสิบยี่สิบถ้วย
ก็ติดต่อแอดมินได้เลยหรือ
อืม
ติดต่อแอดมินเนาะ
ว่ายูทูบเบอร์ค่ะยูทูบเบอร์
อืม
ครับ
ก็ได้เพราะว่า
อือ นี่นะคะ
เราก็จะไปให้ลุงให้ป้าสมทบทุน
ครับผม อืม
เออ
พรุ่งนี้ก็จะไปซื้อแล้ว
ซื้อของ
ครับเป็นค่าใช้จ่ายในการซื้อร่วมกันอืม
อืม
ค่ะเป็นค่าใช้จ่ายร่วมกัน
ครับบ่ได้เข้าพวก
ใช่
กับยูทูบเบอร์
เขาผู้ใดครับพี่น้องแต่ว่าเพียงพี่น้องยูทูบเบอร์เราลุงช่างป้าชวนผัก
อืม
ก็เป็น
อืม
ค่ะ
ผู้ที่ไปดำเนินงานเนาะ
ใช่
ค่ะ
นะครับเอาพี่น้องยูทูบเบอร์เราด้วยนะครับ
อืม
ยูทูบเบอร์เราด้วยแล้วก็ลุงพระลุงช่างป้าสมผักด้วย
อืม
แล้วก็ FC ท่านไหนจะประสงค์ร่วมทำด้วยกัน
โอ้โฮลุงพันธุ์
ครับ
ก็ได้
ลุงพันธุ์มาดูต้นไม้กล้วยเขาเนี่ยเป็นอย่างงี้นี่
ที่พี่น้องสะดวกแล้วกันเนาะ
ป๊า
ครับมาทางนี้โอ้ต้นไม้โอ้ยงามได้ดอกนี่ของแท้ได้นี่
ดนี่ สวยเนาะเออ ฮะ ของแท้สิ
เป็นกล้วยไม้ได้พี่เอ้ยนี่
อืม
โอ้กล้วยไม้กระแตไต่ไม้
เออ
อันนี้มันเป็นกล้วยไม้กล้วยไม้แคะอันนี้เขาเรียกว่ากระแตไต่ไม้
ไอ้นี่เป็นเฟิร์นด้วย เฟิร์นเหรอ อ๋อ กระแตไต่ไม้
ส่วนตัวนี้กระเช้าสีดา
อืม โอ้ นี่
ครับ
ว้าว
หม้อข้าวหม้อแกงลิง
เออ หายากนะคะที่ดูดิ
ครับ
เคยเห็นไหม?
ตอนนี้เวลาเอ่อเวลาแมลงเข้า
อืม
มันก็จะปิด
อ๋อ จริงเหรอ?
ครับ เพราะว่าเขาจะกินสารอาหารจาก
ไอ้นี่เหรอ มัน มันมาติดตรงนี้เลยเหรอ?
แมนครับ อืมเวลามดเข้าเวลาแมลงเข้า เขาจะมีเซ็นเซอ้ร์
โอ อืม
อัตโนมัติจากธรรมชาตินะ
ป๊าด
มันจะปิดแป๊บเข้าไป
อืม
อันนี้เขาฤาษี
นี่ อันนี้ขาวฤาษี
เหมือนเขาลุงพันธุ์เลยนะนี่เขาฤาษีสวยงามครับพี่น้อง
เออ อืม
คือถ้าเขาเบิ่งดีๆ มันจะเป็นขนข้างในนะ เป็นขนละเอียดเล็กๆนะคล้ายๆกับพรมนี่พี่
อืม
ลองจับดูสินุ่ม น่าจะเป็นรังนกเหรอ
อืม
อันนี้ก็คือประมาณนี้นะครับ
ทนนะเนี่ย อย่างงี้
นี่ก็เป็นต้นจามจุรีหรือว่าต้นมะเขือนี่ครับต้นครับ
อืม
ส่วนพุทธต้นมะกอกยักษ์ต้นมะกอกใหญ่ครับพี่น้องครับ
นี่นะคะ อืมใช่
โอ้ต้นมะกอกใหญ่ดีครับพี่น้อง
นี่ก็ฉำฉาใหญ่มากเลยนะคะ FC
ก็ทีมงานของลุง
เออ ต้นไม้พันปีนะคะ FC
เราดัดแปลงน้ำเซรั่มดีคอซีนะครับนะครับ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ
ให้เป็น
ค่ะ 5 นาที สุดแสนตะลึงถังแก๊สใหญ่มากเลยนะคะ FC อะ นี่นะคะ
ราคาแก๊สราคาสาม
อืม
ก็อ่ามามาเติมที่แยกหนองแวงก็ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่เนาะ
ครับผม
ไม่ไกลเท่าไหร่ก็ใกล้ๆอยู่
ประมาณสิบโลนี่แหละ
เออ
สิบโลบ่เพื่อน
ครับ
แม่นบ่ว่าว่าห้าโล
เพราะว่าจากจากอัน แยกหนองแวงไปจำปาดงหอยของกุลคำนะแปดโล
อืม
จากกุลคำไปหาโยกสามสี่โล มานี่ก็ประมาณสอง
อืม
อืม
ประมาณสิบสิบสองโลนี่ละ
เป็น
อืม
สองโลเนาะ
ครับโลนึงก็ประมาณสิบขีด
อืม
สิบ
ไร้สารตะกั่ว
จ้ะ
พอได้ผ่อนคลายพอได้คลายเครียดไปนี่นะ
เราเออใช่เราก็เดินทางกับโคกหนองนาของเพื่อนแล้ว
อืม อ๋อ ที่แรกลุงพันธุ์คิดว่าจะไปตลาดด้วยใช่ไหม?
ครับผม
ไม่ได้ไปเพื่อนเอ้ย วันวันเอ้ยมาเติมแก๊สพรุ่งนี้
เดี๋ยวนะรอให้รถผ่านก่อนนะเพราะว่ามันมีรถพ่วงมา
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็ลุงพันธุ์ก็พาเราไปตลาดอีกเหมือนเดิม
อืม
ครับผมได้ครับ แล้วแต่เพิ่น
ไม่ใช่เหรอแล้ว โอ้มีแหม่เลยลุงพันธุ์ไปอันนั้นเป็นอะไรนะเราไม่ได้ไป
โอโอเคเข้าใจแล้ว
อ่า จ้ะลงพายขึ้นไปก่อน
มุ่งหน้า ไปนะคะที่โชเฟอร์
พรุ่งนี้
กับโคกหนองนากันนะคะ นี่นะคะ
แล้วก็
อ๋อ
จะกลับลงทาง
ไปแล้ว
เราก็มาเติมแก๊สแล้วก็
นี่นะคะ เดินทางอุ้ยฟ้าสวยมากเลยนะคะ
เราก็จะไป ตลาดนะคะ
FC
จ่ายตลาด
สวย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 
จ่ายตลาดแล้วก็
นี่นะคะ
ซื้อ
ชีวิต
นะคะ
นี่ไป
ก็
ไปด้วยกัน
ก็
นี่นะคะ FC
เราก็จะ
ชีวิตชีวิตอยู่แต่ในรถ
ต้มให้ นะคะ
นี่
ขึ้นไปที่วัดแกจะไม่ไปไหนแล้วจะคุมแล้วนะเราก็ถ่ายคลิปอย่างเดียว
นะคะ FC ดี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 งานนี้เราก็สบาย
เราเพื่อนเนาะ
ครับ
เราก็เตรียมของให้
ไปเฮ็ดซอยเพิ่นนั่นล่ะ
เราก็เตรียมของให้ลุงช่าง
เออ
ครับ
ป้าสมป้าไทยบ้าน
แม่น
แล้วก็ลุงลุงช่างทำเราก็ถ่ายคลิป
อืมได้การ
เออแต่เราเตรียมของไว้ให้เพื่อน
ได้การนะลุงพันธุ์
ครับ อา
ได้การเลย
เออ
สงสัยจะมีนายพลนายพันนายหมวดแล้วทีนี้
ครับ
นายนายพลนายพันนายหมวดนะคะร่วมด้วยช่วยกันสามนายเราก็ถ่ายคลิปเอาคอนเทนต์อย่างเดียว
สิเป็นก๋วยเตี๋ยวในพลน่ะเนาะนี่เนาะ
ค่ะไม่ใช่
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
เป็นก๋วยเตี๋ยวนายพลแล้วนะคะก๋วยเตี๋ยวนายพล
กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะมาเติมแก๊สกัน
นายพัน นายหมวดนะคะก๋วยเตี๋ยวนะคะอ่ะหยอกหยอกกันไปนะคะ
อันนี้นะคะจริงเพราะว่าแก๊สเรา
พอได้ได้ยิ้มได้หัวเนาะพี่เนาะ
ที่ครัว
ค่ะว่าแม่เออร่วมด้วยช่วยกันนี่แหละทุกคนนะคะเรา
เราหมดนะคะจริงเนาะเราก็ มาเติมอยู่บ่อยๆนะคะ
หมดนะคะ ร่วมแรงร่วมใจนะคะ
เนาะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
กับ ยูทูบเบอร์ลุงป้า.